สวัสดีครับ อีกวันหนึ่ง ที่เวลาแม้จะน้อยนิดแต่ก็ มาคุยกันเพื่อความ รู้ เพื่อ โลกทัศน์ ที่ กว้างขึ้น ของ บางท่านที่ยังไม่รู้นะเพราะว่า หลายวันวันนี้ก็จะมีข่าวเรื่อง ปัญหาที่คุกคาม ประเทศเรารวมถึงโลก ใบนี้ด้วยคือเรื่องสแกมเมอร์ สแกมเมอร์เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่ โซนประเทศยุโรปเนี่ยก็ให้เป็น เรื่องอันดับหนึ่งที่อันตรายต่อ ประชาชนในชาติ บ้านเรายังเป็นยาเสพติด ผมว่าบ้านเรายังเป็นยาเสพติดนะที่เป็นอันดับหนึ่งที่ทำลายคนในชาติสแกมเมอร์นี่ผมมองถึงอันดับสองเลยณเวลานี้นะ แต่ ทางซีกยุโรปเนี่ยเรื่องยาเสพติดเขาจะน้อยกว่าบ้านเรา โซนเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องยาเสพติดจะใหญ่ ทั้งแหล่งผลิต แหล่งส่งออกก็จะอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นส่วนมาก ซึ่ง แต่พอตอนนี้ ที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกันแล้วก็ที่ มองแล้วมันเป็นภัยใกล้ตัวเข้าทุกวัน ผมเดินโดนบ่อยพวกสแกมเมอร์เนี่ย พวก คอลเซ็นเตอร์ โทรมาหาผมบ่อยบ่อยไม่ใช่ไม่มีบ่อย แต่เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย มี เด็กที่รู้จัก โดนเอา ชื่อไปเปิดบัญชีเป็นบัญชีม้านะครับ อยู่ทางอีสานใต้ แล้วก็มีผู้เสียหายแจ้งความ มี เงินเนี่ยโอนเข้ามาประมาณ 300,000 บาท ซึ่งแม่เขาเป็นคนโทรหาผม เรื่องก็ครอบครัวก็เป็นคนค่อนข้างลำบาก เด็กผู้หญิงก็เป็นแค่เด็กที่กำลังศึกษากำลังเรียนหนังสืออยู่ระดับมหาวิทยาลัยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ไอ้พวกเนี้ยมันไปใช้ ตัวไหนเพราะไปเปิดที่ไม่แน่ใจว่าหนองคายหรือบึงกาฬอยู่โซนโน้นแหละครับอีสานโน้นแหละ ซึ่งเด็กคนนี้ก็ไม่เคยได้เดินทางไป แน่นอนเพราะผมถามแล้วว่าเคยไปเปิดบัญชีอะไรให้ใครไหมไม่มี เด็กก็ไม่เคยไปไหนอยู่โซนภาคใต้นี่แหละ แม่เขา ค่อนข้างลำบากก็เลยโทรมาปรึกษาเรื่องเงินที่จะสำหรับเดินทางในวันที่ 5เนี่ยเขาจะต้องไป ที่ ภาคอีสานนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็มารู้แล้วคนใกล้ตัวแล้วเจอโดนจังๆแต่เรื่องเหล่านี้จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆผมก็งงกันว่าประเทศไทยเนี่ย ผมจะไปเปิดบัญชีธนาคารแต่ละครั้งเนี่ย เอาโน่นเอานี่เอานั่นตรวจโน่นตรวจนี่ตรวจนั่น แต่ทำไมพวกสแกมเมอร์เนี่ย พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันสามารถ เปิด มาเอาชื่อเราไปเปิดบัญชีได้ง่ายดายขนาดนั้นผมก็งงว่าธนาคารเนี่ย มันปล่อยมาได้ยังไงมันหลุดไปได้ยังไงหรือมันทำเอาเองอ่ะเปิดบัญชีเองอ่ะผ่านธนาคารได้ด้วยอ่ะ มันก็งงทำให้ประชาชนเนี่ยต้องเดือดร้อนกันเยอะแยะหมด และตอนนี้เราจะเห็นว่า รัฐบาลก็ ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันทำอะไรไม่ได้พูดง่ายๆเพราะเหมือนคุณอนุทิน 2-3 วันวันนี้ให้สัมภาษณ์แบบเหมือนคล้ายๆว่าเจอต่อเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยออกอาการเงอะๆงะๆนะครับ จริงๆผมเห็นฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยก็ออกมาโจมตี นายกคุณอนุทิน พรรคประชาชน ซึ่ง คอย เคยสนับสนุนนะครับ พรรคภูมิใจไทยให้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาโจมตีโดยเฉพาะคุณรังสิมันต์โรมพูดเรื่องเนี้ย ว่านายก อาจจะ ไม่เด็ดขาดโน่นนี่นั่นเนี่ย ผมอยากจะฝากถึงท่านอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คนปัจจุบัน ท่านลองตั้งพวกเนี้ย พวกที่วาทกรรมดีๆเนี่ย คุณรังสิมันต์โรมสสพรรคเพื่อไทยใครก็แล้วแต่ที่คิดว่า ตัวเองจัดการได้เรื่องสแกมเมอร์ง่ายๆเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ย ตั้งพวกนี้เป็นคณะทำงาน สำหรับสแกมเมอร์โดยเฉพาะ เพื่อปราบปรามเพื่อกำจัดปัญหา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมถึงชาวโลกด้วยนะครับเราไม่ใช่เฉพาะคนไทย เพราะพวกนี้พูดผมเป็นพูดเก่งกันหลายคน ข้อมูลผมไม่แน่ใจนะ ก็บางคนเหมือน คุณโจ๊กเนี่ยก็จะรู้ว่า ขั้นตอนเป็นมาอย่างไงก็ต้องอาศัยพวกอย่างเงี้ยพวกที่รู้เรื่องเนี่ย เอามาเป็นคณะทำงานเนี่ย ถ้าผมเป็นคุณอนุทินนะครับ ผมว่าเอาพวกนี้มาทำงานเนี่ยอย่าให้พวกนี้มัวแต่พูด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 แล้วก็พูดซึ่ง ประโยชน์มันใช้ไม่ได้ แต่คนหนึ่งที่ผมไม่ยอมรับที่ออกมาพูดแล้วผมว่ายังไงคุณก็พูดเพื่อเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นก็คือสสพรรคประชาชนครับ เพราะอะไรผมไม่ได้เกลียดสส น้องๆเหล่านี้นะครับ ไม่ได้มีอคติอะไรแต่ผมเสียดายผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า คุณมีโอกาส ที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ประเทศชาติของเราเนี่ยให้มันดีขึ้น คุณก็ปล่อยโอกาสซะ คุณมีโอกาสมาบริหารประเทศคุณก็ไม่ทำ และคุณก็มานั่งแซะนั่งแงะ นั่งคอยแซะอยู่นั่นแหละ ถามว่าเราพวกประชาชนอย่างเราเนี่ยได้อะไรที่คุณทำแบบเนี้ย คุณมีความรู้ความสามารถจริงทำไมคุณไม่ช่วยกันบริหารประเทศอ่ะ แสดงว่าคุณเล่นเกมการเมืองมากกว่าเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชน อย่างนี้มันสมควรไหมผมว่าไม่สมควรนะคุณอ้างตัวว่าคุณเป็นนักการเมืองที่ ออกเสนอตัวเข้ามาเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติและพี่น้องประชาชน แต่ตอนที่ประเทศชาติพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ย คุณมัวแต่เล่นเกมการเมือง คุณมัวแต่โทษโน่นโทษนี่ คุณมัวแต่โยน เรื่องต่างๆให้คนอื่นเขารับผิดชอบ คุณคอยแต่ขุดคุยปัญหาแล้วก็คุณก็ไม่ทำอะไรสักอย่าง อย่างนี้ถือว่าคุณไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเลยแม้แต่น้อย พวกคุณเสียอีกนะครับ ผมพูดอย่างนี้เลยถึงด้อมต่างๆพวกส้มต่างๆเลยนะ ผมพูดได้เลยว่าพวกคุณเนี่ย เป็นคนทำลายประเทศชาติด้วยซ้ำไป เพราะถ้าคุณคิดจะช่วยเหลือประเทศชาติและประชาชนที่เดือดร้อนน่ะ จริงๆอ่ะ คุณต้องเสนอตัวเข้ามาเพื่อแก้ไขและทำงาน เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญของพวกคุณ แต่เมื่อครั้งรัฐบาลที่ผ่านมานะเขาเห็นความสำคัญของพวกคุณแล้ว แต่คุณก็ไม่ทำ คุณมาใช้วาทกรรมอย่างเดียว ฝากถึงประชาชน ที่จะเลือกตั้งในครั้งต่อไป คุณคิดเองแล้วกันว่าบุคคลเหล่านี้ คนประเภทนี้ อีกไม่นานก็จะมาเสนอตัวแล้ว ออกมาพูด นโยบายที่สวยหรูให้พี่น้องฟังอีกเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนเลือกตัวเองเข้ามาอีก แต่ก็ไม่ทำอะไรสักอย่าง ชอบอ้างว่าต้องเบ็ดเสร็จต้องได้ เสียงมากที่สุด มากน้อยไม่เกี่ยวถ้าคุณมีโอกาสได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ช่วยเหลือประเทศชาติคุณต้องทำในวันที่คุณมีโอกาสและคุณก็ไม่ทำ คุณก็จะใช้วาทกรรมฝากไว้คิดกับพี่น้องประชาชน ฝากไว้คิด ท่านลองไตร่ตรองดูแล้วกันว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปคุณจะปล่อยให้นักวาทกรรมต่างๆเหล่านี้ ออกมาใช้วาทกรรมเพื่อเชิญชวนเพื่อหลอกล่อให้พี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับเขาอีกหรือไม่ ด้วยความเจ็บใจอย่างแรงครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ ฝากกดติดตามด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ